อีกหนึ่งโครงการสาธารณกุศล ซึ่งมูลนิธิสุปฏิปันโน ร่วมกับวัดมเหยงคณ์ โดยดำริหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี ได้จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้เปิดรับบริจาคทรัพย์ เครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง ของใช้จำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวัน เพื่อจัดเป็นถุงยังชีพ นำแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม และเมื่อบ่ายวันนี้ อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางวัดได้จัดเจ้าหน้าที่พนักงานจิตอาสา ลงพื้นที่นำถุงยังชีพไปแจกจ่าย จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ณ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แผงเลยกำลังใจทุกคน เดี๋ยวครับทำทำมือให้เที่ยง ครับ
มือจับมือพร้อมก้าวไป
ซึ่งพื้นที่อาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งณเวลานี้ระดับน้ำยังสูงกว่าหนึ่งเมตร การลงพื้นที่ได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน
ครับผม
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ดำเนินการแจกจ่ายไปยังผู้ได้รับความเดือดร้อนอย่างทั่วถึง
ดีแล้ว
ยังความปิติแก่ผู้รับเป็นอย่างยิ่ง
มีไข่มีข้าวสาร แล้วมี
ฝนหล่นจากฟ้าไหลมาเป็นทางกว้างใหญ่ ไหลเชี่ยวเพียงใด หรือจะสู้ทานใจของชน
ครับ ช่วงนี้ตลาดจะขาย
ช่วยอุ้มช่วยยก ไม่ดิ่งอุทกสายชน ไม่นานผ่านพ้น
เป็นกำลังใจให้ปอยอยู่ในสักนิดนึงเนาะ
คลายทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน
ป้าอยู่กับใครอ่ะอยู่กับใครอ่ะโอ้โห ผมมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
มือจับมือพร้อมก้าวไป
ไข่มาให้แผงนึง หมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่งตำบลไทรน้อยอำเภอบางบานนะครับน้ำท่วมนี่มาร่วมเดือนแล้วน้ำก็จะเนี่ย นี่ที่ว่าตรงนี้ตื้นเลยครับปกติเดินเลยไปทางนู้นหน่อยนี่ก็จะท่วมหัวนะฮะ
แม้จะเป็นสิ่งของเพียงเล็กน้อย
อยู่ตรงนั้นแหละตรงบันไดเนี่ย
ในการช่วยเหลือยามทุกข์ยากแต่ด้วยจิตที่ให้ด้วยความห่วงใย
เอาเอาของ โอเค
ให้ด้วยความมีน้ำใจ
ครับสาธุกลับมามาหันไปทางนู้นหน่อยมาให้กัน
ไม่ทิ้งกันยามทุกข์ยาก เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านวิกฤตไปด้วยกัน มีคุณค่ามากมายมหาศาล ปิติที่ได้ช่วยเหลือ ปิติที่ได้ให้ อิ่มใจผู้ให้ สุขใจผู้รับ
มือจับมือพร้อมก้าวไป ใจประสานใจรวมพลัง กำแพงจะกว้างใหญ่ คุณเขาจะกันกลางทุกปัญหาย่อมมีทาง อย่าท้อแค่สร้างกำลังใจ ฝนหล่นจากฟ้าไหลมาเป็นทานกว้างใหญ่ ไหลเชี่ยวเพียงใดหรือจะสู้ทานใจของชน ช่วยอุ้มช่วยยก ไม่ดิ่งอุทกสายชน ไม่นานผ่านพ้น คลายทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน มือจับมือพร้อมก้าวไป ใจประสานใจรวมพลัง กำแพงจะกว้างใหญ่ คุณเขาจะกันกลางทุกปัญหาย่อมมีทาง อย่าท้อแค่สร้างกำลังใจ